สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นเรื่องราวจากเอกสารเกี่ยวกับพระอุบลวรรณาเถรีค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องที่มีทั้ง การตัดสินใจครั้งสำคัญ มีเรื่องการบรรลุธรรมที่แบบโอ้โหรวดเร็วมาก แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนใจ แต่ก็นำไปสู่คำสอนสำคัญของพระพุทธเจ้าด้วยค่ะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสาร PDF เรื่องพระอุบลวรรณาเถรีนี่แหละครับ ซึ่งก็จะเล่าตั้งแต่ท่านยังเป็นฆราวาสเป็นธิดาเศรษฐีที่สวยมาก จนออกบวชบรรลุธรรม แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญตามมา
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดแก่นความรู้จากเรื่องนี้กัน ทำความเข้าใจชีวิตท่าน เหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็ความหมายของคำสอนที่ตามมานะคะ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจน ชวนให้คิดตามกันไปค่ะ
ครับผม
เริ่มกันที่พื้นเพของท่านก่อนเลยนะคะ พระอุบลวรรณาเถรีเนี่ย ท่านเกิดในตระกูลเศรษฐีที่กรุงสาวัตถีค่ะ
ครับ
แล้วก็คืองดงามมาก ขึ้นชื่อลือชาไปทั่วเลยได้ชื่อว่าอุบลวรรณาก็เพราะว่าผิวพรรณเหมือนกลีบบัวเขียวนะคะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยทำให้มีทั้งกษัตริย์ทั้งเศรษฐีส่งคนมาสู่ขอเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ ซึ่งความงามของท่านเนี่ย กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ บิดาท่านก็ลำบากใจ คือจะให้คนนี้อีกฝ่ายก็อาจจะไม่พอใจ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเสนอทางออกว่างั้นบวชซะดีกว่าไหม ซึ่งท่านเองก็ ยินดีที่จะบวชทันทีเลย ตรงนี้ก็สะท้อนถึงบุญบารมีเก่าๆที่ท่านสั่งสมมา แล้วก็เหมือนเป็นภพชาติสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ที่จะมุ่งสู่ทางธรรม
ค่ะ แล้วพอท่านบวชแล้วเนี่ยไม่นานเลยนะคะ ท่านก็บรรลุธรรมได้เร็วมาก ตอนนั้นท่านมีหน้าที่ดูแลประทีปในโรงอุโบสถ
ครับ
แล้วท่านก็ใช้วิธีเพ่งเปลวไฟหรือที่เรียกว่าเตโชกสิณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เทโชกสิณก็คือการทำสมาธิโดยใช้อารมณ์เป็นธาตุไฟ ท่านก็ใช้เปลวประทีปเนี่ยแหละครับ เป็นจุดรวมสมาธิ เพ่งไปเรื่อยๆ จนจิตสงบเกิดเป็นฌานขึ้นมา แล้วก็ใช้กำลังสมาธิตรงนั้นเป็นฐานในการเจริญวิปัสสนาต่อ
อ๋อ
ก็เลยทำให้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ คือความรู้แตกฉานอย่างรวดเร็วมาก
จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ การบรรลุธรรมที่เร็วขนาดนี้ด้วยวิธีเพ่งกสิณไฟ แสดงว่าวิธีนี้มันต้องมีพลังมากจริงๆ
ครับ คือถ้าสำหรับผู้ที่อินทรีย์แก่กล้า หรือว่ามีความพร้อมทางจิตปัญญาที่สั่งสมมาดีแล้วเนี่ย การฝึกสมาธิเข้มข้นแบบกสิณก็เหมือนเป็นทางลัดสู่การรู้แจ้งได้เหมือนกันครับ เป็นกรณีที่น่าศึกษามาก
แต่ว่า ชีวิตท่านหลังจากนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวนะคะ มีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นตอนที่ท่านไปจำพรรษาที่ป่าอันธวัน
ครับ ตอนนั้นยังไม่มีพุทธบัญญัติห้ามภิกษุณีอยู่ป่าตามลำพัง
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็ถูกนันทมานพซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เคยหลงรักท่านสมัยยังเป็นฆราวาสนะคะลอบเข้ามาข่มขืนในกระท่อม
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมาก และผลกรรมนี้ก็ตามมาติดๆเลยนะครับ พอนันทมานพก่อเหตุเสร็จออกจากกระท่อมปุ๊บ แผ่นดินก็แยกออก แล้วก็สูบเขาลงไปเกิดในอเวจีมหานรกทันทีเลยครับ
โห ทันทีเลยเหรอคะ
ทันทีเลยครับ แสดงถึงความหนักหนาสาหัสของกรรมที่ทำลงไป โดยเฉพาะการล่วงละเมิดผู้ทรงศีลที่เป็นถึงพระอรหันต์
การที่ผลกรรมมันตามทันขนาดนี้แสดงว่ามันเป็นกรรมที่ร้ายแรงเป็นพิเศษจริงๆนะคะ
ร้ายแรงมากครับผม
แล้วพอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ท่านก็ตรัสพระคาถาสำคัญไว้ ใจความก็คือว่าคนพาลเนี่ยจะเห็นบาปเป็นของหวานเหมือนน้ำผึ้งตราบใดที่บาปยังไม่ให้ผล แต่พอถึงเวลาที่บาปให้ผลเมื่อไหร่ คนพาลก็จะประสบกับความทุกข์เมื่อนั้น
ครับ เป็นคำสอนที่ชัดเจนมาก เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยว่าความสุขความเพลินจากการทำชั่วเนี่ยมันเหมือนน้ำผึ้งเคลือบยาพิษ
ค่ะ
ตอนแรกอาจจะหวาน แต่สุดท้ายก็ทุกข์แน่นอน ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า
แล้วเหตุการณ์นี้ก็ยังทำให้คนทั่วไปเกิดความสงสัยด้วยนะคะว่า เอ๊ะ ขนาดเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย จะยังมีความรู้สึกยินดีในกามสุขหรือความสุขทางเพศอยู่หรือเปล่า
ครับ ก็มีคนสงสัยแบบนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงอธิบายไขข้อข้องใจให้ชัดเจนเลยนะครับ โดยเปรียบเทียบว่าการมสุขเนี่ยมันติดอยู่ในใจพระอรหันต์ไม่ได้หรอก
ค่ะ
เหมือนหยาดน้ำบนใบบัวนะครับ มันกลิ้งไปกลิ้งมาไม่ซึม
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือเหมือนเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดไปวางบนปลายเหล็กแหลม มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ คือจิตของพระอรหันต์บริสุทธิ์เกินกว่าที่กิเลสตระกูลนี้จะเกาะติดได้แล้ว
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แล้วผลสืบเนื่องสำคัญอีกอย่างจากเรื่องนี้ ก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องความปลอดภัยของภิกษุณีสงฆ์โดยรวมเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พระพุทธเจ้าทรงนำเรื่องนี้ไปปรารภกับพระเจ้าปเสนทิโกศล
อืม
พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงตระหนักถึงอันตรายนี้ ก็เลยสร้างที่พักให้หมู่ภิกษุณีสงฆ์ขึ้นมาภายในกำแพงเมือง
อ๋อ ให้มาอยู่ในเมืองแทน
ใช่ครับ ก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่นั้นมาว่า ภิกษุณีควรจะพำนักในที่ที่ปลอดภัย ใกล้ชุมชน ไม่ควรจะอยู่ป่าตามลำพัง เพื่อป้องกันเหตุร้ายนะครับ
สรุปแล้วเรื่องราวของพระอุบลวรรณาเถรีนี่ให้แง่คิดเราเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่การตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต การบรรลุธรรมแบบ น่าทึ่งด้วยวิธีเฉพาะตัว
ครับผม
บทเรียนเรื่องผลกรรมที่แบบเห็นกันชัดๆจากเหตุการณ์ร้าย แล้วก็ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับจิตของพระอรหันต์นะคะ
ครับ
จนไปถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับสังคมเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมเลย
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ครบรสมากจริงๆ แต่ก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อนะครับว่า การตอบสนองต่อเหตุการณ์สะเทือนขวัญแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันนำไปสู่การวางระบบความปลอดภัยให้คนหมู่มากในระยะยาวได้ยังไง
นั่นสิคะ
แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะเอาบทเรียนเรื่องการมองเห็นภัยล่วงหน้า การสร้างระบบป้องกันเพื่อความปลอดภัยในชุมชนของเรา มาปรับใช้อะไรได้บ้าง ก็น่าคิดต่อนะครับ